ส่องอาฟเตอร์ปาร์ตี้งานแต่งแก้วโทนี่ งานนี้เจ้าสาวเล่นใหญ่ไปสุดจริงๆ เข้าพิธีวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาสำหรับคู่รักสุดแนว แก้วจริญญา และโทนี่รากแก่น โดยงานจัดพิธีขึ้นที่เขาใหญ่ ท่ามกลางบรรยากาศสุดซึ้งและอบอุ่นสุดๆ แต่แน่นอนว่าคู่นี้ไม่วายยังมีดราม่าเข้ามาทั้งในการถ่ายภาพพรีเวดดิ้ง วางเท้าที่คอนโซลหน้ารถ หลายคนมองว่าไม่เหมาะสม รวมไปถึงดราม่าเรื่องสีผมว่าทำสีนี้ไม่เหมาะกับชุดไทยสีที่สวมอยู่ ในขณะที่สาวแก้วก็ออกมาฟาดกลับนิ่งๆ แต่เจ็บจี๊ดว่ากิริยามารยาทสำคัญกว่าสีผมและทรงผม ขอบคุณค่ะ วันนี้เราจะพักเรื่องดราม่า พาทุกคนไปเก็บตกอาฟเตอร์ปาร์ตี้งานแต่งแก้วโทนี่ บอกได้คำเดียวแฮปปี้กันทั่วหน้า ทั้งบ่าวสาวและเพื่อนพ้องที่เดินทางมาร่วมงาน โดยงานนี้แก้วโทนี่สนุกสนานเต้นร้องกันเต็มที่แบบไม่มีใครยอมใคร โดยเฉพาะเจ้าสาวของเราที่เล่นใหญ่อลังการสุดๆ เอาเป็นว่าจะเป็นอย่างไรนั้น เราได้รวมบรรยากาศมาไว้ให้ดูแล้วล่ะค่ะ